หนึ่งว่าอย่าไปเรียกว่าทักษะคือสมรรถนะมันคนละตัว
ค่ะ ค่ะ
ทักษะสมรรถนะก็สะกดไม่เหมือนกัน ภาษาอังกฤษก็ skills แล้วก็อีกตัว
อืม
competency ไม่เหมือนกัน ให้รู้ว่าทักษะไม่ใช่สมรรถนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ให้จำไว้ว่าทักษะเป็นองค์ประกอบของสมรรถนะ
อืม ๆ
คนมีทักษะอย่างดีแบบเชี่ยวชาญแต่ประชาญแต่อาจจะไม่มีสมรรถนะ แต่คนมีสมรรถนะเนี่ยจะเป็นคนที่มีทักษะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นมันจะคล้ายๆนะคนที่มีทักษะมีความรู้มันเหมือนเป็นคนที่มีสมรรถนะต้นๆน่ะคือเขาเชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะเป็นสมรรถนะต้นๆแต่ว่าสมรรถนะต้นๆเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่เป็นนวัตกรรม มันก็จะต้องทำไมคะมีขั้นตอนของการที่จะต้องทำการทดลองทำการพิสูจน์งานชิ้นนั้นน่ะเมื่อมีการทดลองพิสูจน์เหมือน
อืม อืม
พี ดี ซี เอ อันนี้นึกออกไหม
อืม อืมอืม
การทำ พีดี ซี เอ เนี่ยมันก็เหมือนกับใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์
อืมอืม
นะมีการทำมีการแก้ไขมีการทำมีการแก้ไขถึงจะหรือว่ามีวิจัยมีวิจัยแล้วก็ลองไปพัฒนาแล้วพอพัฒนาเสร็จแล้วเอาลองไปดูอ่ะเหมือนเป็นวิจัย
ค่ะ อืม
อา หนึ่ง ดี หนึ่ง อา สอง ดี สอง เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในจริงๆมันก็ไม่ได้เกิดกับเด็กครูก็เหมือนกันเนาะจะสร้างนวัตกรรมที่เป็นนวัตกรรมการสอนเนี่ยก็เหมือนกันนะนะคะจึงต้องมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนสมรรถนะในการวิจัย
ค่ะ อืม ค่ะ